โอ้ชิต
ไอ้แม่งคอติดจัดไอ้สัตว์ เดินนะ เจ้าแมนซ้ายออกมา
เออ
น้อยที่นี่มาอยู่นี่ได้ไงวะตัวนี้ นี่ก็ยิงจากบ้านหนูนี่สัตว์
โอ้ยเฮียเราแฟดตัวเองหวยเอ้ย
ทูมอทูมอทูมอ โอ้ แฟน
Ooh, let's go.
วงมาแล้ว
아니 저거 리틀 나이트메어 2 나오거든요. 깔끔?
เฮ้ยอยู่ชั้นหนึ่งแล้ววิ่งเข้าไปหา อูแม็กอูระวังอู อยู่อูตัวนึง
กูเล่นตัวซ้ายอยู่แม็กเจน
อู่ใกล้ผมเหรอ
เอออูเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย
อูมึงกับอูกู
บ้านยาว
ปั๊มยานะ
บ้านยาวเลยนี่หว่า มันบ้านยาวเจ็บ
บ้านยาวเนาะ แล้วว่าอู่
กูเจ็บหัวแตกหัวแตก
หลังอู่หรือในอู่
โอ้ยเอ้ยเหี้ยมัน
เออ กูล้มหนึ่งแม็กแล้วกันตัว
นั่นแหละเหลือสองชั้น
ดูก่อน
วงมาว่ะแม็ก
นั่นเดียว
เข้าบ้านก่อนดีกว่าเดี๋ยวเน็ตมาพี่ไนท์ ล่าสุดเหมือนอยู่ในอู่
ซ้ายอูซ้ายกูได้ยินเสียงซ้าย
ไม่ ซ้ายเพราะมันชุบเพื่อนเนี่ยหลังรถอ่ะ
หลังรถ
เจ็บปะ
ไม่เจ็บพี่ เน็ตไปนะ
อยู่หลังบ้าน
เออ
เราตัวหลังบ้านตัวนึง
ใต้ตีนกูตัวหนึ่ง
หมดแล้ว
โอ้ยโดนแฟด
เอาหมดเลยเหรอ
Oh, it's so low.
Wow.
I don't know.
Wait, there's a flare called
Yeah, that's why I was wanted to come here.
ไอ้แค่เวลาดูนี่ยิงแล้วไม่แหลกเหรอวะไอ้สัตว์ในจอนี่มันจะไม่แหลกเหรอวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้อะ เวลาที่ยิงกันหนักๆน่ะมีเสียงภาพปะวะ
มึงลองยิงจอดิ
ยิงแล้วมันไม่เป็นไรเอ้ย
บอกเลยว่าหายจอดเนี่ยเฮ้ยซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุด
ไม่เดียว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  ไม่เดียวไม่เดียว
ไม่โผล่แล้วสิ ไม่ได้
อ่า
ข้างล่างข้างหลังมาข้างหลังมา
อยู่ระวัง
ต้นไม้พี่
นอนได้ใช่ปะ
ต้นไม้ที่ mark แล้วนะต้นไม้ที่ mark แล้วนะ
เข้าใจพี่
ชิดห้องน้ำพี่
กินแล้วเหรอ
ใช่ หลังห้องน้ำ
ล็อกอยู่
ตรงนี้ mark สี่ จะฉีกขวาตัวหนึ่ง จะฉีกขวาตรงนี้ mark สี่ตัวหนึ่ง
ผมต้องเล่นใกล้พี่เอ็ด
ดูขวาให้ดูขวาให้
ต้อง smoke หลังตองอยู่ห้อง
ไม่มีผมไม่มี
อยู่ต้นไม้มี nade ปะมี nade ปะ nade ไปต้นไม้ได้ปะ
ผมเจ็บอ่ะ ผมต้องเข้าไปหาพี่เอ็ดก่อน
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
บนหัวมาคิว
ห้องน้ำต้องมีคนเล่นห้องน้ำ mark สามคนหนึ่งต้องมีคนเล่น mark สามให้คนหนึ่ง ตองพี่มี smoke
แป๊บนึงพี่
ข้างหน้ามันฟาด
smoke หน่อยพี่เอ็ด
smoke แล้วแปด
ตาเล่นตาเล่น ตาย มาไง เจ็บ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 ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
อีกตัวหนึ่งต้นไม้ mark หนึ่ง
แป๊บนึงปั๊มยาปั๊มยาแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น เหลือให้สองเหลือให้สอง
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไหนอารมณ์เกมเว้ย ตองระวังเข้ามา
เขาเจ็บไม่เขาเจ็บเลยพี่ หลังต้นไม้
ตาย
สวย เหลือข้างบนโทษเลย
ไม่เป็นไร
เหลือข้างบนแค่โซนนี้
คือที่ผมเบื่อเนี่ยผมไม่ได้เบื่อแข่งนะจริงๆแล้วว่าผมเบื่อที่ผมไม่ได้ฝึกซ้อมตัวเองเว้ยคือวันวันหนึ่งผมเข้าแต่ห้องซ้อมห้องแข่งอ่ะ เออผมโคตรเบื่อเลยรู้ป่ะ แบบ training ผมเป็นคนไม่ชอบ training อยู่แล้ว ผมชอบซ้อมจริงมากกว่า เฮ้ย
ช็อกเลยกู ช็อกเลย
มีตัวนึงดึง อยู่ไหนอะ
โทษเหรอเพื่อนเจ็บแล้วนะ
เออ
ตัวนึงตัวนึงเจ็บโทษเหรอแมว
เงียบ เฮ้ยบ้าคนละวันคนละว่า
มึงรู้ว่าไอ้เหี้ย M4 เนี่ยปืนขยะแบบ เหี้ย
เฮ้ยมีตัวน็อกอยู่หน้าโกดังเห็นปะ
ผ่านมา
ไม่มีจุดหมายปลายทางไปไหนดีว่า
เหี้ยเห็นภาพสด
อ้าวได้คิวเดียวอยู่ดีสัตว์
เอ้า เฮ้ย